อย่าทำพระเจ้า ในปาราชิก ศีล ข้อใหญ่ของพระภิกษุ ขาดจากความเป็นภิกษุคือฆ่ามนุษย์ แต่ฆ่าสัตว์เดรัจฉานไม่ได้ปาราชิก พอฆ่ามนุษย์ ไม่จำไม่ได้มันอัตโนมัติ เพราะนั้นห้ามนิพพาน เพราะฉะนั้นศึกษาธรรมะพระเจ้า ต้องเข้าใจนะว่าพระเจ้าคิดในใจยังไง แล้วท่านถ่ายทอดมาเนี่ยเป็นยังไงแล้วอย่าอวดดี อย่าไปใครก็ได้เป็นครูบาอาจารย์เราทั้งนั้นเราฟังแล้วเรา ถ้าเรามีบุญเราฟังแล้วเราเกิดสภาวะธรรมขึ้น นั่นน่ะ คือบุญของเราที่ได้พบมา แล้วเราสามารถทำยังไงที่ให้ใจเราใสผ่องใส ปราศจากกิเลสอาสวะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยได้ยังไง ดีกว่าเราอวดเก่งแล้วเราไม่ฟังเลย นะแม้แต่แมวมันก็สอนเราได้ โยมรู้ นะ แมวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันพูด ใครๆก็ว่ามันโง่นะ แต่ความจริงมันรู้จริงๆเนี่ยฉันเลี้ยงแมวตัวเนี้ยรู้ ลุกเลียให้หน่อย นี่เลียให้หน่อย เฮ้ย เลียให้หน่อย พอแล้วอ่ะ แล้วเมื่อกี้มันอยู่นั่นอ่ะฉันไม่ได้เรียกปกติที่มันขึ้นก้าเนี่ยเพราะฉันเรียกมันขึ้นมา ฉัน คุยกับมันฉันบอกว่านี่ ขึ้นมานี่สิมาโดดมานี่โดดนี่คือบอกขึ้นนี่สิ โยมเอาตะกร้าลูกหนึ่งใส่ของอาตมาเอาของออกตะกร้ามันวางอยู่ไม่ใช่มันเคยเห็นนะ อาตมาก็บอกหนูหนูกระโดดเข้าไปนอนในตะกร้าสิก็ชี้อย่างเงี้ย มันกระโดดแล้วมันขดอยู่ในตะกร้า อาตมาเฮ้ย ไอ้แมวตัวนี้มันไม่ใช่แมวปกติแล้วนะ มันมีอะไรพิเศษแล้วเพราะปกติเลี้ยงแมวมา20 ปี 30 ปีไม่เคยมีแมวที่มันฟังรู้เรื่องอะ แต่โดยที่เราอยู่กับมันแล้วเราพูดกับมันโดยภาษาจนนี่มันแค่2 ขวบเอง ตัวหนึ่ง20 ปีมันยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เนาะแต่นี่เราคุยถึงสภาวะว่าเขาว่าสอนเราได้ เวลาเขาหิวเราสามารถเลี้ยงเขาได้ไหม พอเลี้ยงเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราทำอะไร กิเลสตัณหาไม่เลี้ยงแมว มีความสุขหรือความทุกข์ มันจะสอนเรา เพราะฉะนั้น คิดก็ถ้ามีสติระลึกรู้อยู่ว่าคิดอะไร ความคิดก็เป็นครูบาอาจารย์นะ คิดแล้วดีคิดแล้วชั่วคิดแล้วถูกคิดแล้วผิดคิดแล้วเจริญคิดแล้วเสื่อม ทุกวันนี้เราคิดแล้วเราไม่รู้นะ เราต้องพูดก่อนพูดแล้วบางคนยังไม่รู้ต้องทำก่อนมันเสียหายไปแล้วหลายล้านแล้วถึงจะรู้สึกว่าโอ้ มันเจ๊งแล้วอะ แต่คนที่เขารู้จักคิดนะเขาคิดปุ๊บเขารู้เลยว่า มันจะไปเจริญหรือไปเสื่อม พูดออกมาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่า เขาจะโกรธหรือเขาจะพอใจหรือเขาเป็นยังไง จะรู้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้คุยเรื่องธรรมะแค่นี้เนาะ เหงื่อแตกเลย